รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะมาวันนี้เราพามาพบกับเจ้า Nissan เอ็น วี นะครับตัวนี้เป็น Nissan เอ็น วี Queen Cab นะครับคือแคปใหญ่นะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปนะครับถือว่าดีเลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับรถน่าจะอาบน้ำมาแล้วก็เป็นข้อดีไปใช้กันดียาวๆนะครับมีล้อแม็กขอบสิบห้าให้เท่ๆนะครับรถคันนี้นะครับแผงหลังคานะครับถือว่าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับห้องเครื่องดูง่ายนะครับเครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับอุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับภายในถือว่าค่อนข้างดีนะครับคนตรงคนโซนหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องดีก็ซีดีนะครับแอร์เย็นเพียงพอนะครับรถคันนี้นะครับภาษีหกเจ็ดนะครับ แผงประตูค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับเดิมๆไม่ใช่นะครับตัวนี้น่าจะเดิมเป็นมือหมุนนะครับ ก็แถมไปให้นะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกับเบื้องต้นก่อนได้นะครับก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ